สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้จะมารีวิวนี่ครับ เป็นกระทะเทฟล่อนนะครับ เนี่ยผมซื้อมาจากร้าน Mr. DIY นะครับ ราคา 239 บาทนะครับ เนื่องจากว่า ผมอยากได้กระทะ ขนาดเล็กๆไม่หนักมากเกินไปเนี่ยนะครับเพราะเห็นว่ามีแม่บ้านหลายคนบ่นนะฮะว่ากระทะเทฟล่อนบางอันที่ซื้อไปเนี่ยมันหนัก มันมีน้ำหนักมากนะครับ แล้วก็เลยไปคิดดูว่า เอ๊ะร้าน Mr. DIY มันอยู่ใกล้บ้านเราเนี่ยมันมีไอเทมอันไหนที่น่าสนใจบ้าง ก็ไปเจอ กระทู้หนึ่งเขาเขียนไว้ว่าอันเนี้ยน่าซื้อ เพราะว่าเป็นกระทะเทฟล่อนที่เขาว่านะเขาว่าผลิตจากประเทศญี่ปุ่นเลย ชื่อยี่ห้ออะไรอะ Love Cooking นะครับ นะฮะอันนี้ก็ลองไปดูผมก็ยังไม่ได้ทดลองนะ ก็จะมาลองให้ดูวันนี้แหละนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นกระทะ นะครับเทฟล่อนเคลือบ 5 ชั้นนะ ฮะอันนี้รวมถึง ชั้นนอกสุดด้วยสแตนเลสด้วยเนี่ยนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางมันนี้ประมาณ 20 เซนติเมตรนะครับที่บอกว่าเคลือบ 5 ชั้นเขาก็จะบอกนะอันนี้มันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษ <laughs> แค่ชื่อมันเนี่ยนะครับ ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะ บอกว่ากระทะนี้สามารถใช้ได้กับ อุปกรณ์ชนิดใดบ้าง ผมเห็นมีเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เตาเซรามิก เตาแก๊สเนี่ยใช้ได้หลายอย่างเลยนะฮะอันนี้คือไม่ได้แปลเองนะครับ ใช้ Google Translate ส่องแปลเอาแปลคร่าวๆนะฮะ ด้านหลังก็จะบอก คุณสมบัติ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างให้เรียบร้อย แล้วก็มาทดสอบง่ายๆด้วย การทอดไข่ดาว วัตถุประสงค์ของกระทะ เทฟล่อนเนี่ยคือไม่อยากจะใช้น้ำมันมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องการให้อาหารติดกระทะ ไหนลองแกะกระดาษออก นี่ ตัวข้างหลังนี้ สวยเลยนะ แข็งแรงดูแข็งแรงทนทานนะครับ กระทะตัวเนี้ย อันนี้เป็นลายหินอ่อนสวยเลยเนาะ นี่ ด้ามจับ ดูกระทัดรัดถนัดมืออ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบกับไข่ อันนี้ผมล้างเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบดูนะครับ เปิดโหมดทอดแล้วกัน อันนี้คือใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้จริงๆนะ ถ้าใช้ไม่ได้พอยกออกเครื่องมันจะดังเลยนะครับ เห็นปะ แสดงว่ามันใช้ได้จริงนี่ จากประสบการณ์ที่ผมเคยใช้ กระทะเทฟลอนมานะประมาณสัก 2-3 ใบนี่แหละ พบว่าถ้าหากว่าเราไม่ใส่น้ำมันไปเลยเนี่ยยังไงมันก็ติดนะครับเวลา ทำไข่ดาวอะไรเงี้ยยี่ห้อที่ผมใช้นะผมไม่รู้ยี่ห้ออื่นที่มันแพงกว่านี้ มันจะไม่ต้องใส่น้ำมันหรือเปล่าแต่ผมจำเป็นต้องใส่นะครับอันนี้ผมจะเทน้ำมันไปประมาณสัก เล็กน้อยเนาะประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ นิดหน่อยเคลือบไว้ไม่ให้มันติดกระทะแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเอา น้ำมันกระจายให้ทั่วกัน ทั่วยังโอเค ผมปรับ ความแรงของไฟให้เบาที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ไข่ดาวมันไหม้เนาะ เดี๋ยวดูร้อน เริ่มร้อนละ เดี๋ยวจะตอกไข่ใส่ไปแล้ว รอให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไข่แดงมันจะเคลื่อนโอเค มันเป็นกระทะก้นแบนเนาะมันเลยแบบไม่ได้อยู่ตรงกลาง นะครับ ผมเคยลองชนิดที่ว่าไม่ใส่น้ำมันเลยอ่ะคือข้างล่างเนี่ยมันจะติด เลยอ่ะติดกระทะเลยอ่ะครับ แล้วก็เวลาแซะลำบากมาก อ่ะ อันนี้จะให้มันค่อยๆสุกไปนะจะไม่เร่งมัน เริ่มเดือดแล้ว โอเค ไม่เหมือนกับตอนที่ไม่ใส่น้ำมันครับผมเคยลองไม่ใส่น้ำมันเนี่ยโอ้โห มันจะติด ที่ผมใช้ความร้อนต่ำสุดเนี่ย ในเครื่องของ AJ เนี่ยมันบอกไว้ประมาณ 80 นะครับคือใช้โหมดฟรายหรือโหมดทอดเนี่ยนะครับ ใช้ความร้อนประมาณ 80 ไม่ติดนะผมว่าโอเค ลองแซะข้างๆมันก่อน คือข้อดีของการค่อยๆทำไปเนี่ย ถ้าอยากได้สุกระดับไหน ก็สามารถเลือกได้เลยเนาะแบบเนี่ยผมชอบแค่ให้ไข่แดงมันสุกแค่เนี้ย ผมก็จะพอแล้วนะ ผมอยากได้ไข่แดงแบบนี้เลย ปิดเลย อย่าแตกนะเนี่ยไม่อยากให้ไข่แดงมันแตกเลยครับ ก็ติดอยู่บ้างนิดหน่อย โอเคเนาะ ได้อยู่เนาะ นี่ โอเค ผ่านไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวกระทะ Love Cooking จาก Mr. DIY เนี่ยนะครับก่อนที่จะเอามาถ่ายคลิปเนี่ยนะครับผมก็ลอง ทอดโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันมันก็ติดอยู่มันติดนะครับส่วนใหญ่ติดนั่นแหละกระทะหลายๆใบก็ติดเหมือนกันแต่พอใส่น้ำมันปุ๊บมันก็ไม่ติดอย่างที่เห็นเนาะนะครับแล้วก็ขนาดเบากระทัดรัดนะครับ ไม่ได้หนักอะไรมากนะฮะเคลือบด้วยสาร กันติดหรือว่าอะไรของเขานะ <laughs> 5 ชั้นนะครับในราคา239 บาทผมว่าโอเคนะในระดับที่ ผมคิดว่ามันเหมาะสมกับราคานะครับคือวัตถุประสงค์ผมเนี่ยผมจะเอาไปใช้กับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับเดี๋ยวต่อไปคงจะเห็นเจ้ากระทะเทฟล่อนตัวนี้อยู่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับที่ผมไม่มีขายเด้อนะลองไปดูที่ร้าน Mr. DIY แล้วกันนะครับใกล้ๆบ้านหรือว่าเห็นที่ไหนก็ลองเอามาดูเนาะในราคาประมาณนี้ผมว่าโอเคอยู่นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ ได้แล้ว บาย